สวัสดีครับ ผมดร.จุฬชาติ จงอยู่สุข หัวหน้าวิศวกรระดับภูมิภาค ที่ดูแลรับผิดชอบการพัฒนารถยนต์สำหรับโปรเจกต์ IMV ครับ ในวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่มาเป็นผู้ให้คำแนะนำรายละเอียดของรถกระบะ รุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากลูกค้าทั่วโลกที่ทุกท่านรอคอยนั่นคือ Toyota Hilux Revo ใหม่ครับ สำหรับ Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่นี้ ทาง Toyota ได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับความต้องการของผู้ใช้รถกระบะทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูกค้าในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบทั้งภายนอกและภายใน สมรรถนะการขับขี่ ความปลอดภัย รวมไปถึงรูปแบบการใช้งานของลูกค้าในทุกกลุ่ม เพื่อนำข้อมูลทั้งหมดไปพัฒนาการออกแบบผลิตภัณฑ์ ที่เหมาะสมกับลูกค้าคนไทย สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบการออกแบบของ Hilux Revo Rocco รุ่นปัจจุบัน ครั้งนี้เราได้เพิ่มความแข็งแกร่งดุดันมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เห็นความแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานได้อย่างชัดเจน สำหรับรุ่นมาตรฐาน แนวคิดการออกแบบคือ Tough and Recreational ที่แสดงออกถึงความแข็งแกร่งและทันสมัย และสำหรับรุ่นพิเศษ Hilux Revo Rocco ใหม่นี้ เราได้ออกแบบภายใต้แนวคิด Adventurous and Sophisticated เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถกระบะที่มีความแตกต่างและโดดเด่นเหนือระดับสำหรับ Hilux Revo ใหม่ ในรุ่นมาตรฐานด้านหน้าถูกปรับให้สอดรับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ เพื่อสร้างความรู้สึกแข็งแกร่งและทรงพลังให้กับตัวรถ ไฟหน้าทั้งสองข้างมีการปรับเส้นสายให้เข้ากันกับกระจังหน้าส่วนบน เพื่อสร้างความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย ปรับการออกแบบไฟหน้ารูปทรงใหม่ ฟังก์ชันการทำงานแบบ Bi-Beam LED ที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวแบบ LED ไม่เพียงเท่านั้นยังมีไฟท้ายรูปทรงใหม่พร้อม LED Light Guiding เพื่อเพิ่มความสะดุดตาให้กับตัวรถ และยังมีล้ออัลลอย 18 นิ้วลายใหม่ให้กับรถรุ่นนี้อีกด้วย สำหรับความพิเศษในรุ่น Rocco ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เห็นได้ว่าด้านหน้ามีความแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานอย่างชัดเจน โดยมีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้ารูปทรงใหม่ที่เสริมสร้างภาพลักษณ์ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังเพิ่มการออกแบบมุมกันชนแบบ C clamping ที่มาพร้อมกันกับ interlocking element ช่วยสร้างความรู้สึกแข็งแรงและสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มความคมเข้มและดุดัน ได้มีการปรับสีภายในโคมไฟให้เข้มขึ้นด้วยครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถด้วย sport bar แบบใหม่ ล้ออลลอย 18 นิ้วลายใหม่ ที่มาพร้อมกับตัวอักษรสีขาวที่มีเฉพาะใน Rocco เท่านั้น นี่คือภาพเปรียบเทียบระหว่างรุ่นมาตรฐานและรุ่น Rocco และขอแนะนำสีภายนอกใหม่ 3 สีได้แก่ Dark Blue Mica Emotional Red และ Oxide Bronze Metallic สำหรับการเปิดตัวในครั้งนี้ครับ ในส่วนของการออกแบบภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น Hilux Revo Rocco มีการตกแต่งห้องโดยสารใหม่ ให้มีความสอดคล้องกับการออกแบบภายนอก ที่มีความแข็งแกร่ง ดุดันแต่ยังแฝงไว้ด้วยความสวยงามระดับพรีเมียม สำหรับการพัฒนาสมรรถนะของเครื่องยนต์ ในครั้งนี้เราได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ที่ใช้ใน Hilux Revo ใหม่ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร โดยมีการปรับปรุงส่วนประกอบสำคัญ 3 จุดหลักได้แก่ 1. ลูกสูบ เพิ่มการเคลือบสาร Diamond Light ที่แหวนรองลูกสูบ เพื่อลดแรงเสียดทานและเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน 2. หัวฉีดน้ำมัน iArt ควบคุมการจ่ายน้ำมันในแต่ละหัวฉีด ให้มีประสิทธิภาพทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น 3. Turbocharge เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้น รวมถึงเพิ่มตลับลูกปืนในแกนเทอร์โบ เพื่อลดแรงเสียดทาน และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเทอร์โบให้ดีขึ้น สำหรับเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร ที่มีการพัฒนาใหม่นี้ ให้กำลังสูงสุดได้ถึง 204 แรงม้า พร้อมแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตร และ Flat Torque ในช่วงรอบเครื่องยนต์ที่ 1,600 ถึง 2,800 RPM ส่งผลให้อัตราเร่งดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น สำหรับสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อใน Hilux Revo รุ่นใหม่นี้ เราได้มีการปรับปรุงฟังก์ชันการทำงานที่สำคัญได้แก่ ปรับรอบเดินเบา ให้ลดลงจาก 850 เป็น 680 RPM สามารถลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นคง ราบรื่นและไม่สะดุด ปรับปรุง Acceleration Characteristic ช่วยลดอาการกระชากเมื่อรถออกตัว ปรับปรุงการทำงานของ Brake Actuator ทำให้สามารถควบคุมการทรงตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มระบบแสดงทิศทางล้อ เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกสภาพถนน และลุยได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการศึกษาข้อมูลจากผู้ใช้งานพบว่า ลูกค้าที่ใช้งานส่วนบุคคล ต้องการความนุ่มนวลในการขับขี่ เราจึงปรับปรุงระบบช่วงล่างใน Hilux Revo รุ่นใหม่นี้ โดยปรับจูนโช้คอัพ ให้สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น และใช้วัสดุ High Tensile Steel ที่มีน้ำหนักเบา และแข็งแรงมากขึ้นในการทำแหนบกันสะเทือนทำให้ระบบช่วงล่างมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น อีกทั้งยังมีการพัฒนาระบบควบคุมการบังคับเลี้ยวรูปแบบใหม่ VFC หรือ Variable Flow Control ทำให้น้ำหนักพวงมาลัย แปรผันตามความเร็ว ลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่และช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ นอกเหนือจากการปรับปรุงออกแบบ และพัฒนาสมรรถนะในการขับขี่ที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น นี่ยังเป็นครั้งแรกของ Hilux Revo ที่ได้ติดตั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense ได้แก่ Pre-Collision System หรือระบบความปลอดภัยก่อนการชน Dynamic Radar Cruise Control หรือระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ และ Lane Departure Alert หรือระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจและอุ่นใจในทุกสภาวะการขับขี่มากยิ่งขึ้น และเพื่อความสุนทรีในการใช้งาน Hilux Revo ใหม่นี้ได้มีการพัฒนาระบบเครื่องเสียงให้มีความทันสมัย และรองรับการเชื่อมต่อความบันเทิงเต็มรูปแบบ หน้าจอระบบสัมผัส รองรับการใช้งาน Apple CarPlay พร้อมทั้งติดตั้งระบบการให้บริการ T-Connect เพื่อเติมเต็มการใช้งานให้มีความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง และทั้งหมดนี้คือ Hilux Revo ใหม่ ที่ได้พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าคนไทย ในทุกรูปแบบอย่างแท้จริง ผมมั่นใจว่าลูกค้าที่ได้สัมผัสและใช้งานจะต้องมีความพึงพอใจ และประทับใจแน่นอนครับ ขอบคุณครับ